สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที โรงพยาบาลศิริราช เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดา ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงตั้งพระนามพระเจ้าหลานเธอว่า ทีปังกรรัศมีโชติ ผู้ถือดวงประทีปส่องสว่างแก่โลก พระเจ้าหลานเธอที่มีศักดิ์เป็นพระโพธิสัตว์อีกหนึ่งองค์ ที่จะนำศาสนาพุทธส่องเป็นดวงประทีปสู่โลก อีกไม่กี่ปีข้างหน้า เพื่อเก็บกวาดธรรมชาติ ได้ชำระโลกเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่ยุคศรีวิไลของคนไทย ประเทศไทยธรรมะจะขจรกระจายสู่โลกกว้างอีกครั้งหนึ่ง ประเทศไทยซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา จะประกาศธรรมะที่สามารถปราบยุคเข็ญ ความทุกข์ลงได้อย่างสิ้นเชิง ยุคนั้นธรรมะที่แท้จริง ซึ่งเป็นธรรมะแท้ หรือวิมุตติญาณทัศนะ ทัศนะแห่งความรู้จริง จะปรากฏแก่โลก มนุษย์จะสำเร็จโดยอริยศาสตร์ รัตนบัลลังก์สีหนาฏ การประกาศธรรมที่ยิ่งใหญ่ ไร้รูปไร้นาม จะปรากฏเหนือพื้นพิภพของโลกมนุษย์ พระเจ้าหลานเธอจะจุดประกายแห่งธรรมที่โชติช่วงสว่างกว่าดวงประทีปต่างๆ ที่เกิดในจิตของมนุษย์ ให้พ้นจากอวิชชา ไม่ใช่ปราบยุคเข็ญในประเทศไทย แต่จะส่องสว่างแก่มนุษย์โลก ทีปังกรคือชื่อพระพุทธเจ้าในอดีตกาล ทีปังกรรัศมีโชติ แปลว่า พระพุทธเจ้ามีรัศมีหาประมาณไม่ได้ ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินคำทำนายของ สิบสอง รัชกาล เริ่มจากรัชกาลที่หนึ่ง มหาการ รัชกาลที่สอง พานยักษ์ รัชกาลที่สาม รักมิตร รัชกาลที่สี่ สนิทธรรม รัชกาลที่ห้า จำแขนขาด รัชกาลที่หก ราชโจร รัชกาลที่เจ็ด นั่งทนทุกข์ รัชกาลที่แปด ยุคทมิฬ รัชกาลที่เก้า ถิ่นกาขาว รัชกาลที่สิบ ชาววิไล ได้ยินว่าพระมหาเถระองค์หนึ่งจึงเมตตาต่อคำพยากรณ์ให้อีก รัชกาลที่สิบเอ็ดไทยมหารัฐ รัชกาลที่สิบสองจักรพรรดิราช ชาววิไลคือความเจริญจะพลิกมาโตทางเอเชีย โดยเฉพาะประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางของโลก ปิ่นธรณี คนดีเริ่มมีบทบาทในกิจการบ้านเมือง ค้นพบทรัพยากรธรรมชาติ ศาสนาพุทธรุ่งเรืองอีกวาระหนึ่ง ชาวไทยกินดีอยู่ดี ทุกคนจะภูมิใจในความเป็นไทย ไม่ดูถูกคำว่าไทย เอ่ยคำว่าผมเป็นคนไทยในต่างแดนได้อย่างภาคภูมิใจไม่อายใคร แต่ที่รู้ๆเราได้เกิดร่วมยุคกับเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่กำลังจะเกิดในประเทศไทยในโลกด้วย มองในไทยแต่ต้องอิงกับกระแสโลกด้วย กระแสลมอาจเปลี่ยนทิศ คิดว่าต่อไปในภายภาคหน้า พระองค์ทีอาจจะมีผลงานอันยิ่งใหญ่สำคัญ หรือเป็นบุคคลสำคัญมากๆทางพุทธศาสนา หรืออาจจะได้เป็นองค์ต่อไปในอนาคต ทีปังกรคือชื่อพระพุทธเจ้าในอดีตกาล ครูบาอาจารย์ท่านเคยบอกไว้ว่า ในหลวงรอเก้าทรงมีทิพย์จักขุญาณที่แจ่มใสตั้งแต่เจ็ดขวบ ในหลวงตั้งชื่อให้ ชื่อพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ในหลวงตั้งให้ คิดว่าพระโอรสต่อไป อาจจะมีผลงานเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ทีปังกรรัศมีโชติแปลว่าพระพุทธเจ้าที่มีรัศมีหาประมาณมิได้ แล้ววันที่เฉลิมฉลองก็มีรัศมี หรือพระอาทิตย์ทรงกลด ถือว่าเป็นสิริมงคลมาก นอกจากจะมีพระอาทิตย์ทรงกลดแล้ว วันที่ขึ้นพระอู่ในตอนเย็น หากใครสังเกตก็จะเห็นเมฆสีขาวสะอาด ทางด้านตะวันตกเป็นสีรุ้ง ยาวหลายกิโลเมตรอีกด้วย ท่านผู้มีญาณไม่ขอระบุชื่อ ก็ได้กล่าวไว้ว่า ด้วยอำนาจสมาธิที่เคยฝึกมา แม้ผมจะไม่เก่ง ก็รู้สึกได้ว่า ธรรมิกราชเจ้าได้ลงมาแล้ว ท่านจะเผยแพร่พระธรรมของพระพุทธองค์ พระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองอีกครั้ง ที่เคยอ่านมานี้ ธรรมิกราชเจ้ามีสององค์ที่จะลงมาโปรดในยุคนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเป็นองค์แรกหรือองค์ที่สอง แต่ที่แน่ๆดีใจมากๆครับ ที่พระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง พระนามว่าทีปังกรเป็นพระนามของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งที่เสด็จพระราชดำเนินมาตรัสรู้เมื่อสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปที่ผ่านมาและพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้ทรงพยากรณ์สุเมธดาบสคือผู้ที่ยอมถวายชีวิตแทบเบื้องบาทมูลของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าจากตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระสมณโคดมซึ่งก็คือพระสรรเพชรทศพลพระองค์ปัจจุบันนี้นั่นเองดังนั้นเราทั้งหลายจึงควรมีมุทิตาแด่พระโอรสที่ได้ทำเหตุไว้ดีแล้วที่ได้ประสูติในชาติตระกูลสูงเพราะทรงเป็นผู้อ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อมในอดีตขอพระองค์ได้มีโอกาสที่จะได้ฟังพระสัทธรรมของพระทศพลที่ทรงตรัสรู้และทรงแสดงไว้ดีแล้วและก็ควรมุทิตาต่อเราทั้งหลายที่มีโอกาสได้ยินพระนามของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในสังสารวัฏนี้ซึ่งก็เป็นโสตวิญญาณกุศลวิบากจริงๆขอพระโอรสทีปังกรรัศมีโชติจงรักษาพระศาสนาของพระสรรเพชรทศพลโคดมพุทธเจ้าให้ยืนยาวตลอดกาลด้วยเทอญขอถวายพระพร สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ